สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะในหน่วยที่มีชื่อว่าวันมาฆบูชาค่ะแต่ก่อนที่เด็กๆจะได้ไปเรียนรู้เรื่องวันมาฆบูชานะคะคุณครูมีเพลงเพราะๆจากเสถียรธรรมสถานมาให้เด็กๆได้ฝึกร้องและก็ฝึกฟังทำสมาธิกันดูก่อนนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ค่ะฟังเพลงกันเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะพร้อมที่จะไปเรียนรู้เรื่องวันมาฆบูชากันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
หน่วย วันมาฆบูชา วันมาฆบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูปได้เดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยที่ไม่ได้นัดหมายกัน และพระสงฆ์ทั้งหมดนั้นได้เป็นพระอรหันต์ กิจกรรมวันมาฆบูชาที่ควรทำมีดังนี้ 1. ทำบุญตักบาตร 2. ทำสมาธิ 3. การเวียนเทียน การปฏิบัติตนในวันมาฆบูชา การทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา การบำเพ็ญประโยชน์ และการบริจาคทาน สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติในวันมาฆบูชามีดังนี้ 1. การลักเล็กขโมยน้อย 2. การทะเลาะเบาะแว้งกัน 3. การดื่มสุราของมึนเมา
ค่ะเด็กๆพอรู้แล้วนะคะว่าวันมาฆบูชามีความสำคัญอย่างไร สำหรับหน่วยนี้ แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่หน่วยหน้าบ๊ายบายค่ะ